เด้จ้ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าเฮาสิบ่มีเงินรายเดือน แต่ว่าถ้าเฮาบ่มีหนี้ แล้วก็เฮามีทุกอย่างในสวน มีอยู่มีกิน อันนี้มันก็บ่ลำบากเนาะค่ะ จั่งสถานการณ์โควิดเนี่ย ครอบครัวของบ้านสวนตามฝันเนี่ย บ่ออกข้างนอกก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง เก็บกินผัก ไปกินหมี่ในสวน ถ้าร่างกายย้านขาดโปรตีน เฮาก็มีจิ้งหรีดไว้ถ้ากิน ทดแทนแบบโปรตีนจากสัตว์จั่งซี้นะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวคิดวิธีการ การใช้ชีวิตแบบพอเพียงสไตล์บ้านสวนตามฝันนะคะพี่น้อง ผู้ใดมีแนวคิดเกิดความฮักมักในการเฮ็ดเกษตรนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้กันเด้อค่ะพี่น้อง บ้านสวนตามฝันกะยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้กะต้องขอโตไปเก็บผักหวานซอยยายแอวก่อนเด้อค่ะพี่น้อง มันสิสวยบ่ทันแม่ค้าเนาะค่ะ มื้อนี้กะบ๊ายบายเด้อ สวัสดีค่ะ แม่ บ๊ายบาย อันเพื่อนๆ นะจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า